สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปบ้านหนองแคนไปทำจัดต้นยางนะคะ เพื่อจะเอาต้นยางมาค่ะ ไปรับจ้างหุ้นส่วนกันนั่นแหละกับชาวบ้านหนองแคนค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางไปอยู่นะคะ ไปกับลูกสาวนะคะ วันนี้ไปกับลูกสาว ลูกสาวมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกสาวเป็นคนขับรถ
ไลฟ์สด
ถ่ายคลิปไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงระยะนี้เป็นระยะอับสัญญาณ อับสัญญาณช่วงนี้ไปก็ไลฟ์สดไม่ได้เลยถ่ายเป็นคลิปเอานะคะ
บรรยากาศดีมากเลยดิ
บรรยากาศดีมากเลย เย็นสบายวันนี้ หลายวันแล้วบรรยากาศดีนะคะ
ลงเขา
นอนก็หลับเย็นสบายไม่ได้เปิดพัดลม เราเดินทางไปจัดทำต้นยางต้นกล้ายางนะคะ เพื่อจะได้ขายต้นกล้ายางค่ะ ขายกินเปอร์เซ็นต์นะคะ กินเปอร์เซ็นต์ต้นกล้ายาง เหมือนกับขายรูทินเซตเหมือนกับขายชามณิพิษเหมือนกับขายอารีอากับขายทีพีสกรีนค่ะ เหมือนกันค่ะ แล้วก็ขายกินเปอร์เซ็นต์เหมือนกันค่ะตอนนี้ก็จะขายไปขายต้นยางนะคะ กินเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เดินทางไปที่จะไปที่จุดมุ่งหมายที่จะไปก็คือบ้านหนองแคนนะคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เรามาถึงเราก็จะถึงหนองแคนแล้ว เดี๋ยวให้รถไปจอดนู่นรถเอาไม้ลง โอ้ย นี่เรามาถึงแล้ว โอ้โห ลิ้นจี่ก็สุกแล้ว มาดูสิลิ้นจี่นะ นี่ลิ้นจี่นะ โอ้โห ลิ้นจี่ดกเหลือเกิน นู่น อ๋อ ลิ้นจี่เริ่มสุกแล้วทำไมถึงแตกเนาะ มะนาวก็เยอะนะคะ มะพร้าวนะคะ นู่นค่ะ ค่ะ สวนโกโก้นะคะเอารถไม้ลงตรงไหน เดี๋ยวเราก็จะไปโบกรถไม้นะคะ ที่สวนโกโก้นะคะ เราจะเอาไม้นะคะ ไม้มาทำที่วางยางนะคะ
ไม่ใส่เนินนะ ใส่ในร่องนะ
โอ้ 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 โอ้
ฮะ เจ้าเบิร์ดอ่ะ ค่อยติดจ้างอ่ะ ขอร้องไว้ไว้ เขาจะไปเอาขี้ไก่อยู่ในคม ค่อยสิเฮอ 1,500 ไปอยู่บ่
นี่เจ้าของ นี่เจ้าของ ไปโลด ไปโลด แป๊บเดียวหนึ่ง แป๊บเดียวหนึ่ง 1,500 ไปเอาโลด
จ้า นี่ตัวนี้คมเลยบ่
ตัวนี้คม
ตัวนี้คมเลยบ่ครับ
นะคะ แล้วก็เอาไม้นะคะ เอาไม้ เขาเรียกว่าไม้สังไพรนะคะ ไม้ไผ่นะคะ เอามาทำแสลม
ไปสองคนกับพ่อ กับพุทธรักค่ะ
ได้อยู่
มันไม่ถึง 30 นาทีขี่รถนั่น
ตุ้มนี้ก็ขุดราคา บ่เอาเขาขุด
ราคาของเขาขี้ไก่มา
เออ บ่เอาเขาขุดหลัก
นี่ขี้ไก่ตัวก็ขึ้นมาเฮิรนตัวก็ไว้ทั้งในรถ
เออ เพราะเขาไปลงแล้วแล้ว ไปแล้วมากอ่ะ
ไปเที่ยวไปลงคนเขาไว้ไหนน่ะ
เออ ไว้ใน ก็ไปลงดอนเฮือนเพราะว่าเก่งเด้อ เจ้าจักบ่ดินไฟที่เพื่อนเขาเก่งอันนั้นล่ะ ลงหันล่ะ ลงกองไว้หันล่ะ เอาเทื่อละหน่อยลงมา เบิ่งเด้อ
มันแหลมเลย ปลายแหลมเนาะ
เออ ปลายแหลมจะได้ เอ็ดกับไม้กับเตาะต้องระวัง
อันนี้หญิง
ฮะ
ข้าวนั้นเสียย่ามเนี่ยจะมาลูกพวกลูกโอ้ยหาคนงานอุดกระดอ
เออ เฮาก็อึดอยู่ เฮาก็ดีหาขอเขามาซอย ซุ่มเด็กน้อยซุ่มนี้
งานมาก็บ่มีเงินที่ทุน บ่มีเงินแล้ว งานบ่เฮ็ดเนาะ
เขาจะถอนเนี่ยมา
ซื้อขาหมู บ่ได้เงินมาซั่น โอ้ย บ่ได้เงินแล้วบ่ไปเฮ็ดเนาะซั่นเนาะ
มันเบิดบ่ล่ะ 200 กระสอบนี่นะ
โอ้ย มันบ่ได้หลาย 50 กระสอบนะ อ้อยเนาะหนึ่ง เฮาสละเฮาซื้อเมื่อกี้นี่ เราก็จะวางแผนนะคะ เราจะวางแผนทำล็อกยาง เอายางมาทำล็อกยาง เออ เออ
เมื่อนี้เราเลยจอดถามโลกนี้กินสงกรานต์นี่สะดวก
นี่มันจะเอารถไปป่ะ
มีไปแล้ว เห็นมีเพิ่นอยู่กะ ไปนำเจ้าแล้ว สองคนตุค่อย ฮะ
มันระเบิด
จักคนค่ะไป
เอาเจ้าจะไปคนกัน
ตุค่อยอยู่นี่ นี่ก็คือต้นโกโก้ เห็นไหมต้นโกโก้นะ ปลูกง่ายแท้ตะลี เอาไปปลูกแถวล็อก
นี่ซื้อไปเบอร์โทรเจ้าเนาะ
เออ 087
0
เออ นี่ค่ะ
ตามล็อกยางเลย
เราจะมาทำ ตอนนี้จะทำนะคะ จะทำที่วางยาง ที่จัดต้นยางนะคะ ที่ทำจัดล็อกยางนะคะ มาทำหุ้นส่วนกันกับครูทองนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ทำสถานที่ ทำสถานที่นะคะ เอาไปนะคะ นี่ค่ะ
เจ้าขุดมาทางนี้ก่อน เป็นหลัก
อันนี้เจ้าน่ะ ล็อกอันนี้เจ้านี่บอก
นี่ค่ะ เราก็จะมาทำล็อกที่จะตั้งยางนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ